พี่น้องเอี่ยมสะอาด มูนาอันนา ล้มคู่รุ่นพี่ทีมชาติ คว้าแชมป์ขนไก่ ไฮโลโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง สำหรับคู่พี่น้องมูนาอันนา โชว์ฟอร์มล้มคู่แบดมินตันจากชาติเดียวกัน พร้อมคว้าแชมป์หญิงคู่ ในการแข่งขันแบดมินตันไฮโลโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเยอรมัน ในการแข่งขันแบดมินตันรายการไฮโลโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ สามร้อย ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกพันแปดร้อยสี่หมื่น ล้านบาท ที่เมืองซาร์บรุคเคน ประเทศเยอรมัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพรรณ กิติธารากูล ที่จับคู่กับวิวลวินดา ประจงใจ คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการ และมือวางอันดับเจ็ดของโลก ต้องมาดวลกันเองกับคู่พี่น้องเอี่ยมสะอาด อย่างมูนาเบญญาภา ที่จับคู่กับอันนานันทการ ปรากฏว่าแมตช์นี้เป็นทางพี่น้องเอี่ยมสะอาดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแน่นอนกว่า โดยในเกมแรกเอาชนะไป ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ก่อนที่เกมที่สองจะเป็นทางจงกลพรรณและรวินดาที่ตีตื้นกลับมาเอาชนะในเกมที่สองด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ส่วนในเกมที่สามเป็นทางเบญญาภาและนันทการที่เล่นได้ดีกว่า ปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สรุปผลการแข่งขัน มูนาอันนาเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ